สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะวิธีใส่ใบ ตัดหญ้านะฮะใบมะละกอแล้วก็ใบ กระปุกตัดหญ้านะฮะแบบนี้ นะฮะมันจะใส่คนละอย่างกันนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะฮะ ก็คือ กระปุกตัดหญ้าเนี่ยเขาจะ เป็นแบบใช้เกลียวนะฮะ เกลียวด้านบนเลยนะฮะ ที่ จะขันเข้าตรงหัวเกียร์นะฮะ หัวเกียร์ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวนะฮะ หนึ่งเซตก่อนฮ่าฮ่าฮ่า ก็คือกระปุกมันจะเข้ากับเกียร์นะฮะตัวเนี้ย ปกติมันจะเป็น หัวน็อตนะฮะ กับ ตัวของใบแบบนี้นะฮะแล้วก็เฟือง บูท นะฮะบูทคม แบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นใบมะละกอนะฮะใบตัดแบบมะละกอ แล้วก็น็อตนะฮะแล้วก็เกลียวไม่ปกตินะฮะ หมุนซ้ายเข้านะฮะแบบนี้ นะฮะ อันนี้ก็สาธิตไปเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าเป็นใบแบบเนี้ยก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ขัน ตัวบล็อกตัวนี้นะฮะ ตัวประแจเขาให้มา2ตัวนะฮะถ้าเป็น Honda GX 35 GX 50ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช้นะฮะ ตัวนี้มันเล็กไปนะฮะใช้ตัวนี้ ปึ๊บเสียบเข้าไป ก็คือหาไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เสียบ คือที่สำคัญคือต้องลงบ่านะฮะ ถ้าไม่ลงบ่าใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าใบมะละกอเนี่ยมันจะมีบ่านะฮะ บ่าบังคับ นี่ บ่าตัวนี้นะฮะ แล้วจุดของบ่าประทับเนี่ยนะฮะจะต้องสะอาดนะฮะจะต้องไม่มี ขี้ตะกันนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็เช็ดให้สะอาดที่สุดนะ ถ้ามีเวลาว่างนะฮะ ตัวนี้เข้ากับสลักตัวนี้นะฮะ ถ้ามีเวลาว่างเช็ดให้สะอาดนะฮะ เพราะว่ามันจะกระพือนะฮะ มันจะสั่นสะท้าน นะฮะก็สะอาดในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็วางเนี่ยเห็นไหมบ่าลง นะฮะอย่าให้ปีนบ่าแบบนี้นะฮะ เนี่ยปีนบ่าแบบเนี้ย นะฮะ แล้วก็ใส่ ตัวสลักตัวนี้ยังอยู่นะฮะ คือตัวนี้มันจะมีเฟืองด้วยนะฮะเป็นบางรุ่นของ Honda แต่รุ่นใหม่ๆของ Honda ก็จะเป็นเฟืองหมดแล้วนะฮะ เป็นเฟืองแบบนี้ล็อก นะฮะให้ไม่ให้เขาดิ้นตาม ที่สำคัญมันจะมีตัวแผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะฮะแผ่นด้านนอก เราจะลองไม่ให้ ตัวของใบมะละกอ นะฮะหลุด คือไม่ลองไม่ให้ตัวใบมะละกอเนี่ยไปโดนพื้นสัมผัสกับพื้น จนมากเกินไป นะฮะ เหมือนกับว่า สมมติเป็นหินอย่างเงี้ย นะฮะ หินประมาณเนี้ย หินที่วางกับพื้นเนี่ย นะฮะ ก็ พอตัวนี้โดนหินก่อนนะฮะ ก็ไม่กระแทกตัวใบก็ไม่กระแทกเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ คือถ้าไม่มีตัวรอง ลืมใส่ตัวรองตัวนี้นะฮะ ก็ขันน็อตเลย ขันน็อต นะฮะ ถ้าลืมใส่นะ ไม่รู้ล่ะ ออกถอยเครื่องมาใหม่ๆไม่ได้ดูคลิปนี้ คราวนี้ฟาดกับหินเลยเห็นไหมฮะ บกบกคือตัวนี้มัน จะระนาบกับพื้นไปก่อน นะฮะแล้วหินก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอาจจะเป็นหินก้อนเล็กกว่านี้ก็ได้อะ สมมติ ก้อนมันใหญ่เกินไป อันนี้ชนดินก่อนอันนี้เป็นพื้นดิน อันนี้เป็นหินเห็นไหมฮะ ก็คือมันก็จะเฉี่ยวหินไปเดี๋ยวผมประกอบสำเร็จเลยดีกว่า จะได้เห็นชัดๆว่าให้ใส่ครบทุกแผ่นนะฮะตัวนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวท่านถอยเครื่องมาใหม่ๆลืมใส่ รองกันหินนะฮะผมเรียกอาจจะเรียกศัพท์ไม่ถูก ไม่ได้เรียกตามคู่มือนะฮะ นะ บางทีมันลืมใส่จริงๆนะรองกันหินเนี่ย เพราะจังหวะเรา ไม่ทันสังเกตนะฮะ ตัวนี้สำคัญมาก ต้องขยับดูด้วยนะฮะว่าเขาลงบ่าไหมนะฮะ แล้วก็ขัน ปึก แน่นปึกเลยนะฮะ ดูกำลังผมนะฮะ คือแน่นสุดๆ แน่นตามกำลังแขนกำลังคานของตัวเนี้ย นะฮะ กำลังคานตัวเนี้ยมันก็จะ เห็นไหมฮะน่ะแน่นสุดๆนะฮะ แล้วก็ถอดตัวนี้ออก คือตัวของหินเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ระดับพื้นดินก็อยู่ประมาณนี้ นะฮะมันก็จะหลบไปปั๊บ ปั๊บเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่ระดับพื้นดินกระแทกระดับพื้นดินก่อน คือมันเป็นระดับพื้นดินนะฮะกับหินโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะ ก้อนไม่ใหญ่มากนะฮะ คือถ้าก้อนมันใหญ่มากมันก็เป็น ป่าหินนะฮะ ก็ไม่ควรใช้นะ ถ้าเป็นป่าหินจริงๆต้องใช้เอ็นนะฮะ ถ้าเป็นหินก้อนเล็กๆแบบเนี้ย หินตกแต่งสวนนะฮะอะไรประมาณนี้ มันก็จะหลบพอดี แผ่นกันรองหิน ก็เลยต้องใส่นะ <laughs> เดี๋ยวท่านไม่ใส่นี่ พังนะฮะ ผมอธิบายไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวไม่ใส่นี่พังมาเห็นคลิปผมนี่โอ้โหว่าแล้ว มันทำไมถึงเจ๊งนะฮะ ต่อไปนะฮะขันออกดูตามคลิปเลยนะฮะขันออกหมุนไปทางนี้ นะฮะ คือมันเป็นเกลียวไม่ปกติหมุนขวาออกซะงั้นดูนะฮะดูกำลัง <coughs> เห็นไหม ซะงั้น หมุนขวาออก <laughs> เกลียวไม่ปกตินะ ถอดออกนะฮะ โดนป่าหินนะฮะโอ้โหป่าหินมะพร้านเอ้ยไม่ใช่ อันนั้นมันในตำนานนะฮะพุทธกาล ก็เป็นป่าหินนะฮะโอ้โหหินเยอะมากโขดหินโขดไม้นะฮะ เข้าไปตัดนี่ตัดไม่ได้นะฮะสถานนะฮะพวกใบพวก เนี่ยโดนจังๆเนี่ยโอ้โหฟาดดังปักปักปัก เปลี่ยนนะฮะ เอ็นตัดหญ้า <laughs> ลุย เอ็นตัดหญ้าไม่ใช้อะไรเลยใช้แค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรรองไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพียวๆชอบเพียวๆ ก็ไม่บอกไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยวนะฮะเอ็นตัดหญ้าเขาชอบเพียวๆ เดี๋ยวนะฮะ ไม่ใส่นะฮะเพราะมันจะเว้นว่าง ไม่ใส่นะฮะใส่แค่นี้ กับสลักตัวเนี้ย นะฮะถ้าไม่ใส่สลักก็มันไม่มีอะไรจะสลักมันแล้วล่ะ นะฮะมันจะหมุนยังไงอะเกียร์มันก็วิ่งตาม นะฮะ คือเฟืองสปายตัวนี้เขาใส่สลัก ประมาณนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมเกียร์ไม่ปกติ นะฮะเห็นไหมฮะเข้าไปแล้ว ปึกเรียบร้อยนะฮะ ขันตึงมือนะฮะเป็นกระปุก นี่ ขันตึงมือ ดูกำลังนะฮะโอ้โห นะฮะ แล้วก็ เรียบร้อยนะฮะ ถอดออก แล้วก็ลุยนะฮะ แล้วตัวนี้ก็กดเอ็นออกดูตามคลิปที่ผมทำนะฮะกดเอ็นออก คานเอ็นเข้า แน่เห็นไหมฮะประมาณนี้ แล้วก็ลุยกันเลย นะฮะใช้งานประมาณนี้นะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลนะฮะ มาสาธิต วิธี ใส่ใบตัดหญ้านะฮะ อุปกรณ์เก็บไว้นะฮะ เก็บไว้ให้เป็นสัดเป็นส่วนนะฮะให้เขาอยู่ร่วมกันนะฮะคือปกติเนี่ยเราใส่แล้วเราลืม ใส่รองกันหินนะ คือคนโดยส่วนใหญ่ <laughs> มันลืมใส่ตัวเนี้ยนะฮะ เวลาลงมีด ไอ้มีดตัดหญ้านะฮะกับพื้นนะฮะ พอมันลงไปปุ๊บเนี่ยมันไม่มีตัวรองตัวเนี้ยนะฮะ ปักเข้ากับหินนะฮะปิ้งปิ้งปิ้ง นะฮะ เวลานั้นมันเสียเวลานะฮะมันหงุดหงิดไม่มีตัวนี้นะฮะ อย่าลืมตัวนี้นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน <laughs> อธิบาย ปฏิบัติสัมผัส ทดลองเปรียบเทียบให้เห็นเห็นเลยวันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ